สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบสตรีมเกมผ่าน Facebook นะคะ หรือเป็นพ่อค้าไลฟ์สดนะคะแล้วไม่มีคนดูสามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดคนดูเพื่อเปิดการมองเห็นกันได้เลยเนาะเว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็คือ SPE SMM นั่นเอง เราก็ใช้มาสักพักแล้วนะคะรับรองว่าแอคไม่บินแน่นอนเนาะจะเป็นแอคแบบไหนจะเป็นเว็บไซต์แบบไหนมาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ SPE SMM นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือใต้คอมเมนต์ก็ได้เนาะหรือจะสแกน QR code นะคะ ตรงคลิปช็อตได้เลยนะคะ เรามีให้ทั้งหมดทุกรูปแบบเลยเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเราใช้มาสักพักแล้วก็ได้มีการสมัครไว้แล้วแล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ นี่หน้าเว็บเป็นแบบนี้เลยเนาะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามนะคะ ก็มีให้จบครบในเว็บเดียวเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะต้องการที่จะเพิ่มยอดวิวคนดูสตรีมไลฟ์สดใช่ไหมคะก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดกันได้เลยนะคะ ก็จะมีให้ประมาณนี้เลยเนาะมีตั้งแต่ S1 นะคะถึง S4 เลยนะคะ สามารถที่จะเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยเนาะเสร็จแล้วนะคะก็เลือกที่บริการ บริการก็มีตั้งแต่ 15 นาทีถึง 180 นาทีนะคะ สามารถที่จะเลือกสรรตามความต้องการได้อีกเช่นกันนะ เมื่อเลือกครบหมดแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะสตรีมไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ แล้วก็ให้นำลิงก์มาวางใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เราแค่ 50 ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเรานะคะอยู่ที่ 2 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ 4 บาทเองจากนั้นให้กดส่งได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ และสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันต่อได้เลยนะคะ และระหว่างที่เรารอออเดอร์ทำการอยู่นั้น เรามาดูที่การเติมเงินกันก่อนเนาะ ช่องทางการเติมเงินในการ เติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ มีทั้งหมด 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน QR code นะคะ ช่องทางที่2ซองอังเปา wallet และช่องทางที่ 3 นะคะ True Money Wallet เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทขึ้นไปได้เลยนะคะ เลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยเนาะ ต่อมานะคะในส่วนของบริการก็จะมีให้เลือกมากมายหลากหลายแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็นของ IG นะคะ Facebook YouTube Twitter TikTok นะคะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้ก็จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดแล้วก็เวลาเฉลี่ยไว้ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะมาเช็คกันแบบเรียลไทม์ได้เลยเนาะ และต่อมานะคะในส่วนของการติดต่อแอดมินเนาะ นี่เป็นตั๋วช่วยเหลือแบบนี้นะคะ เป็นการส่งตั๋วเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้านะคะ เกินกว่าปกติหรือเกิน 24 ชั่วโมงเนาะก็สามารถที่จะมาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นการชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆ ก็สามารถที่จะมาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้หมดเลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไปเนาะก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5%กันเลยนะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ SPE SMM ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูได้เลยนะคะเอาละค่ะเราจะพาทุกคนกลับไปดูตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะตอนนี้นะคะยอดวิวอยู่ที่ 7 วิวนะคะเขาเรียกลองรีรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น 15 วิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะหากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ